ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ย จริงๆผมอยากแนะนำให้กับคนนำทัวร์
อืม
ได้ได้พิจารณาศึกษาจากจากสิ่งที่อาจารย์เทพมนตรีได้ได้พูดถึงในประเด็นนี้เกี่ยวกับวัดพนัญเชิงในฐานะที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
อ่า
ของการท่องเที่ยวอยุธยา
อืม
ผมเคยเห็นภาพที่เป็นภาพพิมพ์เก่า
เราก็เลยเห็น อ่าก็นี่คือหน้ารูปไข่
ก็หน้าหน้าเป็นรูปไข่
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นหน้าหลวงพ่อโตพระพนัญเชิงก่อนสองสี่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ยเราต้องไปดูวัดกัลยา
ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หกทศวรรษ ซีคอน
โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเข้าสู่ยุคอยุธยาละแต่ก่อนจะเข้ามาถึงยุคสมัยอยุธยาเลยเนี่ย
ครับ
มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมสงสัยฮะอาจารย์เอ๋คือวัดพนัญเชิง
อืม
เพราะว่าปรากฏอยู่ในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐหรือฉบับยายแก่เพชรบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าวัดพนัญเชิงสร้างก่อนอยุธยา ยี่สิบหก ปี เป็นยังไงฮะ
คือถ้าเกิดเรา เราใช้เอกสารนี้ตั้งต้นแล้วก็มาดูสถานที่
อ่า
ทุกวันนี้ทุกคนก็เรียกว่าวัดนั้นคือวัดพนัญเชิง อันนี้ถ้าจะจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกเมื่อไหร่ก็เรียกตั้งแต่ตอนรัตนโกสินทร์นี้
อืม
ส่วนสมัยอยุธยาเรียกว่าอะไรอันนี้เรายังไม่รู้เลย เพราะว่าถ้าเราถอยหลังกลับไปยกตัวอย่างที่มันอายุเวลาที่เขาบอกว่าใกล้เคียงกันคือวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม
ถ้าก่อนหน้านั้นเขาก็เรียกว่าวัดเจ้าพระยาไทย
เจ้าพญาไทย
ต่อมาก็คือเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลตามพระราชวงศาวดาร ซึ่งอันเนี้ยพี่ก็เลยคิดว่าวัดพนัญเชิงเนี่ย ต้องเพิ่งเอามาใส่ตอนเขียนพงศาวดาร ฉบับเฮียแก่นี่แหละ
อืม
พแนงเชิงหรือพนัญเชิงเนี่ยก็น่าจะมาจากนั้นซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปอีกว่าตัวเอกสารที่ก่อนการค้นพบของพระยาปริยัติธรรมธาดาหรือว่าหลวงประเสริฐเนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ย ก็มีเอกสารเก่าก็คือ พงศาวดารเหนือ
อืม
พงศาวดารเหนือเนี่ยต้องเข้าใจว่าเสด็จในกรมดำรงเนี่ยมาปริวัติใหม่เพราะว่า พูดภาษาชาวบ้านคือมั่วมาตั้งแต่ต้น
อืม
คือลำดับเวลาอายุเรื่องราวต่างๆเนี่ยเวลาที่จะมาตีพิมพ์สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านก็พูดว่าท่านก็ต้องไปรวบรวมมาแล้วมาเรียบเรียงใหม่อันนี้เรียบเรียงใหม่เนี่ย บางเรื่องที่ท่านยอมรับไม่ได้เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องเอาออกไปบางเรื่องที่ท่านคิดว่ามันขาดไปท่านก็มาเติมให้สมบูรณ์อย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนที่มันท่านเติมท่านไม่เติมแต่เราจะเห็นร่องรอยของคำว่าพแนงเชิญพนัญเชิญเนี่ยจากพระราชพงศาวดาร
อืม อืม
จะเป็นหลักถูกไหมฮะแต่พอมันมีเอกสารประกอบกันขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของการเกิดพระเจ้าพนัญเชิงเนี่ย ในพงศาวดารเหนือด้วยก็คือเรื่องของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากพระเจ้าสายน้ำผึ้งซึ่งอันนี้ทุกคนทุกท่านคงรู้แล้วล่ะว่าคือเกิดอะไรขึ้นแต่หายแต่กั้นหายใจตายไม่ได้
อืม อืม
ในทางการแพทย์นะ
อืม
อ่ะโอเคกลับมาคำถามว่าแล้ว หลวงพ่อสร้างเมื่อไหร่ แต่เดิม ที่เราอ่านเอกสารในสมัย สมเด็จพระนเรศเราเรียกว่านายจาร์เดอคูดเนี่ยซึ่งเข้ามาเป็น พ่อค้า สมอ้าง
อืม
พ่อค้าเพชรสมอ้างกับ ทูตที่เพิ่งถูกแต่งตั้งมาจากเจ้าเมืองมะละกา
อืม
ผู้ว่าการรัฐมะละกาซึ่งซึ่งกรุงมาดริดเนี่ยซึ่งเป็นต้นของสเปนเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้พวกนี้ทำกันเอง
อืม
คือทำกันเองเพราะว่าสถานีการค้าของสเปนที่มะละกาเนี่ยมันควบคุมสถานีการค้าที่ เมืองเขมร
เขมร
ซึ่งตอนนั้นพระนเรศเนี่ยท่านก็ต้องไปตีเขมร
อืม
แล้วท่านก็ไปขนทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเอาเฉลยศึกที่ต่อต้านท่านเนี่ยมาไว้ที่อยุธยา เฉลยศึกเหล่านั้นก็จะมีบรรดาบาทหลวงทั้งหลายซึ่งบาทหลวงเนี่ยมาจากโปรตุเกส
อืม
และตอนนั้นถ้าเราดูประวัติศาสตร์เนี่ย สเปนเนี่ยมีอำนาจเหนือโปรตุเกสล่ะคือลิสบอนตกเป็นของของโปรตุเกสดังนั้นเนี่ยบาทหลวงทรัพย์สินทั้งหลายที่เป็นของโปรตุเกสที่อยู่นอกเมืองลิสบอนเนี่ยก็เป็นของสเปนด้วยเพราะฉะนั้นสเปนเนี่ยอยากจะเอาใจ
อืม
ชาวโปรตุเกสที่เป็นพลเมืองของตัวเองก็เลยต้องมาตามเอาบาทหลวงคนสำคัญเนี่ยกลับมารักษาหน้าที่เอาไว้ คือพวกนี้คือจะส่งกลับไปที่ มาดริดหรือหรือโปรตุเกส จึงมาเจรจากับพระนเรศ จาร์เดอคูด เป็นพ่อค้าเพชรเพื่อจะมาดูเพชรที่พระนเรศเอามาจากเขมร
เขมร
เพื่อจะมาซื้อมาซื้อกับพระนเรศเนี่ยอาจจะถูกกว่าซื้อเขมรหรือเปล่าไม่รู้แต่พอไปเจรจาเนี่ยจาร์เดอคูดมันก็เลยเล่าบางเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับการค้าตรงนี้ ก็คือเล่าว่าเจ้าพระยาชัยานุภาพซึ่งเราเรียกว่าก้านกล้วยเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้ไปเรียกก้านกล้วย ล้มลงในเวลาที่ทูตนี้มาพอดีคือตาย
อืม
เจ้าพระยาชัยานุภาพที่ทุกท่านคงรู้แหละว่าไปชนะเสือหงสา ปรากฏว่ามีงานศพ จาตุคุตก็บรรยายไว้ว่างานศพเนี่ยพระนเรศให้ ทหารทุกคนที่ตามเสด็จในเวลาที่ไปรบกับพระมหาราชาเนี่ยสูด กลิ่นช้างเพื่อให้ติดตรึงตาเอาไว้เป็นอะไรงี้แต่ว่าสถานที่สำคัญอันหนึ่ง เรียกว่าวัดโอรสหรือโอโรสในภาษาของสเปนซึ่งไม่รู้อะไรวัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมือง
อืม
นอกเมือง อาจารย์เสงจะตีความว่าไงมันก็มีองค์เดียวใช่ไหม
อืม
ที่ควรจะเป็นใช่ไหมก็น่าจะเป็น พระพนัญเชิง แต่พระพุทธรูปองค์นี้ในสมัยสมเด็จพระนเรศหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้แต่จาร์เดอคูปมันบรรยายว่าที่ลานของวัดเนี่ยกำลังทำ
อืม
กองฟอนขึ้นมาเพื่อวางศพช้าง แล้วก็เผาศพช้างเก็บกระดูกใส่โกศแล้วก็ไปไว้เหนือห้องบรรทมของพระนเรศ
อืม อืม
อ่าโอเค แต่แสดงให้เห็นว่าวัดพนัญเชิงเนี่ยในสมัยสมเด็จพระนเรศเนี่ยอาจจะมี พระพุทธรูปองค์โตแต่จะเป็นองค์โตวัดพนัญเชิงนี้หรือเปล่าเราไม่รู้อันนี้คือ original เอกสารที่น่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นถ้าเราไม่นับพงศาวดาร
คือฉบับเนี้ยของชาร์ลเดอกูดนี่น่าจะเก่าสุดที่ที่มีการพูด
ถ้าเราพูดถึงว่าเอกสารร่วมสมัยผู้ประสบเหตุไม่ใช่พงศาวดารที่เป็นการรวบรวมและก็อาจจะแต่งสมัยอยุธยาตอนปลายหรือต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปพูดกันอีกทีว่าเสด็จในกรมดำรงเนี่ยก็เปลี่ยนใจสองรอบ
อ่า อืม
รอบแรกบอกว่าน่าจะเป็นสมัยพระนารายณ์แต่พอจะพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองเนี่ยเสด็จในกรมเขียนคำนำใหม่แล้วบอกว่าชักไม่แน่ใจแล้วว่าลายมือเนี่ย
ฉบับหลวงประเสริฐเนี่ยนะอ่า
อ่าลายมือเนี่ยน่าจะเป็นคนต้นกรุงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี่เอง
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ท่านวิเคราะห์สองอย่างก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่อาจารย์เดวิดพูดถึงต้นรายการกับอาจารย์เสงว่าบางทีที่เราพูดกันมาก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะมันมีพัฒนาการของการเรียนรู้มากขึ้น
อืม อืม
เราอาจจะไปรู้ข้อมูลอะไรมามากขึ้นหรือเปลี่ยนทฤษฎีใช่ไหมเสด็จในกรมก็เป็นเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เรายังไม่กล้าพิสูจน์พงศาวดารฉบับนี้เพราะพิสูจน์แล้วเรากลัวเป็นแบบ อันนี้กระซิบดังๆเราว่ามันอาจจะเป็นกระดาษหมอบัลเล่
อืม
หมอบัตเล่ที่ขายให้ขุนนางสมัยต้นรัตนโกสินทร์ไปเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็
อ่าอ่า
ที่มาที่ไปของพงศาวดารเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเรื่องนี้เป็นโครงการ ตั้งหอสมุดประจำพระนคร
อืม
British Library
อืม
แบบลอนดอนที่ในหลวงรัชกาลที่หกไปเรียนที่ออกฟอร์ด แล้วท่านทำวิทยานิพนธ์เรื่องสฟิงซ์
อืม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวว่ากันนะถ้ามีเวลาแต่ว่าพอท่านไปทำไปเห็นภาพของห้องสมุดที่ลอนดอนเนี่ยมันดูทันสมัยท่านก็เลยมาปรึกษาเสด็จในกรมดำรงบอกว่า ให้อาตั้ง ห้องสมุดประจำพระนคร
อืม
เมื่อตั้งห้องสมุดประจำพระนครก็เลยต้องไปรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหลายของสยามเนี่ยไว้ที่ที่เดียวกันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะต้องยกย่องสรรเสริญพระองค์ท่าน ปรากฏว่าหลวงพ่อเสริฐเนี่ยท่านคือคนที่พูดง่ายๆคือเป็นบรรณารักษ์อ่ะเป็นบรรณารักษ์ที่ไปหาของเหล่านี้มาก็ไปเจอหลวงไปเจอฉบับยายแก่ที่เพชรบุรีไงเราก็เลยสงสัยว่าถ้ายายแก่มีพงศาวดารนะ ต้องเป็นยายแก่คนสำคัญคือเป็นผู้หญิงสำคัญ ที่อยู่ที่เมืองเพชรบุรีมันก็ต้องเป็นระดับเมียเจ้าเมืองหรือเกี่ยวพันกับเขาวังถูกไหม
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเขาวังอ่ะในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านก็ไป เป็นคนเป็นผู้สร้างแล้วก็ไปแปลพระราชฐาน อาจจะไปทรงพระอักษร
อืม
อาจจะไปพงศาวดารที่ท่านจะต้องแต่งกับน้องชายของท่านตามที่ท่านเขียนว่าให้เซอร์จอห์นบาวริง
อ่ากรมหลวงวงศาธิราชสนิท
ใช่ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าพงศาวดารฉบับนี้เป็นฉบับที่ในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านบอกว่าตอนที่มันใช้ไม่ได้
อืม
อันนี้เราก็ไม่รู้นะอันนี้เราก็คิดเอาเองแล้วบังเอิญถ้าเราเชื่อว่าหลวงประเสริฐท่านขี่ม้าไป เพราะรางรถไฟยังไม่สร้างไง
อืม
ขี่ม้าไปเนี่ย ไปเจอยายแก่เนี่ย ทำไม เมื่อมาบันทึกในหอพระสมุดแล้วเนี่ย เลขทะเบียนมันเปลี่ยนตอนนี้ไปดูเนี่ยกลายเป็นราษฎรผู้หนึ่ง ไม่กล้าเป็นยายแก่แต่เสด็จในกรมดำรงเขียนว่ายังยังเป็นยายแก่แต่ว่า ถ้ายายแก่เนี่ยก็ต้องบอกชื่อเพราะว่า ระบบ การทำห้องสมุดเนี่ยมาแล้ว
อืม
แต่มันดูเหมือนกับ ประหลาดประหลาดอะอยู่ดีๆก็ได้พงศาวดารนี้มาแล้วก็ไปสอดคล้องไปตอบคำถามเรื่องเดียวเลยนะคือเรื่องที่ พระนเรศไปรบกันที่หนองสาหร่าย
อืม
โอ้เสด็จในกรมดำรงท่านปลื้มมากเลยพอได้พงศาวดารฉบับนี้มาท่านไขรหัสหมดว่าเนี่ยไม่ได้ไปรบกันที่ ที่ที่กาญจนบุรีหรอกต้องมารบที่หนองสาหร่ายเมืองสุพรรณ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าเมืองสุพรรณไปหาเจดีย์ยุทธถีไง
อ่า
อ่ะโอเค ทีนี้ ถ้าเราดูพงศาวดารฉบับนี้กับเอกสารของชาร์ตคูดเอกสารชาร์ตคูดเข้ามาสมัยพระนเรศพูดถึงตำแหน่งวัดนี้เพื่อเผาศพช้างของอันนี้ก็บอกงี้ก็บอกตรงอันหนึ่งก็คือมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
อืม
ขนาดใหญ่แน่อยู่ตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองซึ่งเราก็ตีความโดย โดยโดยคาดเดาก่อนก็ได้ว่านั่นคือน่าจะเป็น
อืม
หลวงพ่อพนัญเชิงแต่ว่าชื่อ หลวงพ่อโตซัมปะกงนี้น่าจะมาจากทีหลังมาจากทีหลังที่สร้างวัดกัลยาแล้วก็รับอิทธิพลจากวัดกัลยามาอธิบาย
อืม อืม โอ้โหมาถึงสมัย
ย้อนสอน
รัตนโกสินทร์เลยที่ที่เรียก
ใช่ ที่เรียกย้อนกลับไปใช่
หลวงพ่อวัดพนัญเชิงเนี่ยย้อนกลับไป
คือเราไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อโตวัดพนันวัดกัลยานั้นท่านถูกเรียกซัมปอกงตั้งแต่แรกไหม
ใช่ฮะก็คือตั้งแต่รอสามอ่า
อ่ะสมมติเรียกซัมปอกงตั้งแต่แรกอิทธิพลของเจิ้งเหอมาสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนกับว่าค้นหาว่าเมืองไทยมีแบบเจิ้งเหออย่างไหนที่ไหนบ้าง
อ่า อืม
ก็อาจจะย้อนกลับไปอ๋อน่าจะเป็นพระพุทธรูปวัดพนัญเชิง
อืม
ก็เลยเอาซัมปอกงมาใส่พนัญเชิงก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วสมัยรัชกาลที่สามหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงตกอยู่ในสภาพรกร้าง
อืม
มาบูมจริงๆเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
จึงมีการ ทำอุณาโลม ตั้งพระนามหลวงพ่อโตถูกไหมอ่ะมา
พระพุทธไตรรัตนนายก
พุทธไตรรัตนนายกตั้งแต่สมัยรัชกาลปลายรัชกาลที่สี่พอไปถึงรัชกาลที่ห้ามาทำอุณาโลมนี้
อ่า อืม
อ่ะทีนี้พระพักตร์ เดิมของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง จึงน่าจะเป็นพระพักตร์แบบวัดกัลยา
ก็คือรูปไข่เรียว
ครับรูปไข่อันนี้เดี๋ยวอ่ะเราทิ้งประเด็นนี้ก่อนแล้วทำไมหน้าเหลี่ยมจึงปรากฏขึ้นในหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงปัจจุบัน ก็น่าจะเป็นผลมาจากการเลียนแบบ เศียรพระพุทธรูป ที่เจอ ในสกุลช่างที่เราเรียกว่าศิลปะอู่ทองเพราะเวลาที่เราบอกว่าสร้างก่อนอยุธยาเนี่ยเราก็เลยไปตีงานศิลปกรรมที่เป็นหน้าพุทธรูปเนี่ยว่าจะเป็นศิลปะอู่ทองตอนปลาย ถูกไหมพอเป็นอู่ทองตอนปลาย ก็วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุกับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเมื่อสองสี่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ย หน้าพังลงมาเพราะว่าพายุมันถล่ม พายุถล่มอยุธยาบ่อยๆมากเมื่อเร็วๆนี้ก็ถล่มบ้านหลังนี้ไปน้ำก็เข้าเต็มบ้าน พอถล่มมาเนี่ยหน้าพังลงมา พังลงมาทั้งหน้าเลย เอ่อก็เลยให้อาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ย พังมาเมื่อสมัยรัชกาลที่เจ็ดให้อาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยมาซ่อมอาจารย์ศิลป์พีระศรีก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งโดยมีท่านเจ้าคุณพระยาโบราณด้วยท่านเจ้าคุณพระยาโบราณก็ไปเก็บเศษทองเศษอะไรได้แล้วก็มาทำอุณาโลมใหม่ เลี่ยรายชาวบ้าน และพอทำตอนนั้นเนี่ย ก็เอารูปแบบของศิลปะอู่ทองเพราะเข้าใจว่าหน้าหลวงพ่อโตเนี่ยคงจะเป็นแบบอู่ทองนั่นแหละเพราะว่าภาพถ่ายเก่าที่สุดมันไม่มีณวันนี้ยังไม่เห็นเลยแม้เป็นภาพที่คนบอกว่าสมัยรัชกาลที่ห้าก็เป็นภาพเฉพาะอาคาร แต่หลวงพ่อโตสมัยรัชกาลที่ห้าไม่มีมีแต่เหรียญ ใช่ไหมมีแต่เหรียญหลวงพ่อโตถ้าผมจำไม่ผิดคือประมาณรัชกาลที่หกอ่ามีรูปหล่อเหรียญเป็น เล็กๆอ่ะเหรียญสำริดอ่ะ เหรียญอะไรทองแดงอะไรเงี้ย นั่นอ่ะก็เป็นหน้ารูปไข่ ซึ่งถ้าบอกว่าอาจารย์ศิลป์พีระศรีก็ต้องทำตามช่าง สกุลช่างก็ไปเอาหน้าเหลี่ยมมาใส่
ผมเคยเห็นภาพที่เป็นภาพพิมพ์
อ่าก็นี่คือหน้ารูปไข่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นหน้าหลวงพ่อโตพระพนัญเชิงก่อนสองสี่เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ยเราต้องไปดูวัดกัลยา เพราะว่าวัดกัลยานั้นเลียนแบบ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงไปสร้างทั้ง location ทั้งอาคารสถานที่จะต้องสร้างให้โออาโอโถงขึ้นไปเพื่อบรรจุพระพุทธรูปองค์ใหญ่อย่างเงี้ย ทีนี้พอเรากลับมาดูว่าอายุเวลาหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงปัจจุบันนี้ควรจะมีเท่าไหร่หนึ่ง หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ท่านไม่ได้เป็นสำริดเพราะฉะนั้นไม่เหมือนพระมงคลบพิตร มงคลบพิตรเนี่ยท่านหน้าอย่างนั้นเนี่ยคือหน้าชัยราชา จากหลักฐานของฟันฟีดว่าพระชัยราชาเป็นคนหล่อพระมงคลบพิตรแล้วพระเจ้าปราสาททองย้ายพระมงคลบพิตร
ที่บอกจากวัดชีเชียง
ชีเชียงเป็นพระพุทธรูปชีเชียงเนี่ย แต่ว่าหลวงพ่อโตเนี่ยท่านเป็นปูนปั้นเพราะฉะนั้นพอเป็นปูนปั้นเนี่ยแน่นอนครับ ไม่กี่สิบปีทองก็หลุดลอกไปมีคนสันนิษฐานว่า หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ยควรจะตั้งเป็นพระกลางแจ้งซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริง พระกลางแจ้งเป็นปูนปั้น ไม่ได้นอกจากหิน
ใช่ครับ
อ่าอย่างเช่นที่เวลาเราไป ไปโตเกียว ไปเราจะเห็นพระพุทธรูปหินเต็มเลยที่ตั้งอยู่กลางแจ้งอันนั้นตั้งได้เพราะว่าวัสดุเป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่ว่า หลวงพ่อโตเป็นปูนเนี่ยถ้าลงรักปิดทองเนี่ยตั้งกลางแจ้ง
เรียบร้อย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นหลวงพ่อโตทฤษฎีนี้คือหลวงพ่อโตมาพร้อมอาคาร
อืม
ต้องมีอาคารคุมแต่ถ้าบอกว่าเอกสารสมัยพระนเรศเป็นอย่างนั้นหรือ พงศาวดารหลวงพ่อเสริฐเป็นแบบนั้นแสดงว่าหลวงพ่อโตเนี่ยจะต้องมาก่อนอยุธยา หรือพระนเรศถูกไหม
อืม
ทีนี้จะเป็นไปได้ไหมว่าที่เราเห็นเนี่ย คือผลงานการบูรณะซ่อมสร้างครั้งใหญ่สมัยอยุธยาสมัยหนึ่ง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าสมัยไหน
อืม
เราก็ต้องไปดูศิลปะที่มันยังเหลืออยู่ก็คือผนังภายใน อินทีเรียภายในของหลวงพ่อโต ภายนอกมันประกอบไปด้วยอาคาร วิหารประธานหลวงพ่อโตตั้งอยู่แกนกลาง ขนาบไปด้วยข้างหน้าสองข้าง คือพระอุโบสถหลังหนึ่ง
อืม
วิหารพระพุทธรูปหลังหนึ่งนึกออกไหมณวันนี้พอไปดูเนี่ยเราไม่เห็นอะไรละหน้าบันของวิหารสองหลังเนี่ย ไม่เห็นเลยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรารื้อ เราจะเห็นหน้าบันของวิหารสองหลังกับเอ้ยวิหารกับพระอุโบสถข้างหน้าสองหลังที่อยู่หน้าหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นช่องโค้งแหลมแบบอิหร่าน
อืม
ตอนนี้ยังอยู่แต่บังเอิญเรามองไม่เห็นเพราะว่าเขาสร้างอะไรขึ้นมาปิดหมด
อืม
และมันสอดคล้องต้องกันกับวัดสิงห์ วัดสิงห์ปทุมธานีเหมือนกันเลยคือตัวโบสถ์และวิหารข้างหน้าซึ่งหลังเล็กกว่าอ่ะ เราจะตีอายุว่านั่นสมัยพระนารายณ์
อืม
เพราะว่าอิหร่านเข้ามาเยอะ
อืม
สถาปัตยกรรมสอดคล้องต้องกัน ผนังภายใน interior ของหลวงพ่อโต ประกอบไปด้วยช่องโค้งแหลม ที่สำหรับทำอะไรคนก็ตั้งคำถามพอเขาไปดูเอ๊ะ ความจริงแล้วก็คือประดิษฐานพระพุทธรูป
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปดูที่อิหร่าน ใส่กระปุกกระแจะของเล็กๆน้อยๆก็มีอ่าหรืออาจจะใส่เป็น
ที่วางประทีปโชลาลาอะไรพวกนี้อ่า
ที่วางประทีปอะไรก็แล้วแต่แต่วิธีการวางประทีปมันจะอยู่ที่ตำแหน่งของโค้งเช่น วัด ที่ปัจจุบันเราเราเคยเรียกว่าเป็นวัดคลังดีบุกก็คือวัดเจ้าปราบเราจะเห็นช่องโค้งอย่างนั้นเนี่ยที่ตรงระเบียงกันตกนั่นแสดงว่าเขาต้องการจะตามประทีปให้แสงสว่างเวลากลางคืนสำหรับทางเดินที่ระเบียง แต่สำหรับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนั้นน่าจะประดิษฐานพระพุทธรูปเล็ก
อืม
พระพุทธรูปเล็กที่อยู่ในช่องนั้นช่องนั้นช่องนั้น การทำเช่นนั้นมันก็จะเห็นร่องรอยของช่องใหญ่ ช่องใหญ่สลับร่องช่องเล็กใน interior ภายในของหลวงพ่อโต ตีความได้ว่านั่นคือเลียนแบบมาจากป้อมปราการกอคอนด้า ที่อินเดีย
อืม
เพราะในโถงห้องโถงของเอ่อโครงสร้าง ของอาคารที่อยู่ ภายในป้อมมันมีแบบวัดพนัญเชิงเลย
อืม
การเจาะช่องแบบนั้นแล้วในที่สุดมันก็จะให้อิทธิพลต่อแผงพระ แผงพระที่เป็นไม้อะแล้วเจาะช่องเล็กๆๆๆแล้วมีเป็นจุดก็เป็นโค้งแบบอิหร่านเหมือนกัน เราจึงตีความว่าอาคารที่มาครอบหลวงพ่อโต น่าจะสร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์
อืม
ทีนี้ก็ต้องกลับมาหาหลวงพ่อโตสร้างเมื่อไหร่ หลวงพ่อโตนั่ง ปางสมาธิ ถูกไหมฮะ มารวิชัยไหม
อ่านวิชัย
มารวิชัยสมาธิมารวิชัย เราจะเห็นโครงสร้างอันหนึ่งก็คือเสา เสาที่อยู่แกนหลักสี่ต้นนั้นเนี่ย จะคับติดกับแข้งหรือพระชงของหลวงพ่อเลย
อืม
ซึ่งโครงสร้างเนี้ย มันไปรับกับหลังคา หลังคามันก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหมฮะมันจะเป็นใช้ระบบเลขาคณิตเนี่ยในการวางโครงสร้างหลังคาลาดมาซึ่งแน่นอนครับว่าณวันนี้
อืม
ในความเชื่อของผมเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งหลวงพ่อโตและหลังคารับกัน รับกันรับกันดีหมายความว่า เจตนาเลย ทำหลวงพ่อโตต้องออกแบบหลังคาแบบนี้ เพื่อให้หลังคามันคุมหลวงพ่อโตได้ แล้วแล้วมีระยะการวาง พูดง่ายๆก็คือเรามองเรามองด้านหน้าหลวงพ่อโตเราเห็นหลวงพ่อโตเต็มองค์เลย
อืม
เรามองด้านหลังหลวงพ่อโตเราเห็นหลวงพ่อโตเต็มองค์เลยเรามองข้างๆเราก็เห็นหลวงพ่อโตเต็มองค์เลย นั่นแสดงว่าสถาปนิก สักคนหนึ่งไม่รู้ใครชื่ออะไรมันคงเก่งมากนะ มันต้องออกแบบด้วยความคิดที่มีระบบเลขาคณิต
อืม
มันต้องมันต้องเก่งเรื่องการวัด มาตราส่วนมันต้องมันต้องรู้ว่าไอ้หลังคาที่มันโค้งเว้าออกมาหรือทำเอ่อ เอ่ออะไรนะมุมเฉียงอย่างนี้มันจะทำให้หลวงพ่อโตเนี่ยดูโดดเด่นในวิหาร ซึ่งขนาดของหลวงพ่อกับวิหารเนี่ย เอาจริงๆมองแล้วเนี่ย เหมือนกับท่านคับแต่เข้าไปแล้วท่านกว้าง
อืม
อ่ะ โอเคถ้าเราศึกษาเรื่องอินทีเรียตีความได้เลยว่านี่คือผลงานสมเด็จพระนารายณ์
อืม
ผลงานช่างในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ แต่หลวงพ่อโตถูกออกแบบให้เหมือนกับคล้ายๆมณฑป คือมีด้านกว้างและด้านยาวนั้นเกือบเท่ากันแต่ไม่ได้เท่ากันนะยังเป็นวิหารอยู่เพราะว่ามันจะมีสัดส่วนว่าด้านจากตะวันออกไปตะวันตกนั้นเนี่ยยังเป็นยาวกว่าด้าน ด้านเอ้ยโทษด้านที่เหนือสู่ทิศใต้แคบกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นดีไซน์นี้เมื่อเรามองภาพแล้วพร้อมกับไอตัวขนาบด้านด้านหน้าคือโบสถ์และวิหารนั้นเนี่ย น่าจะเป็นผลงานสมเด็จพระนารายณ์ ทีนี้มันก็มีความคิดว่า เมื่อเป็นผลงานสมเด็จพระนารายณ์แล้วแล้วหลวงพ่อโตล่ะ ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเรายังอยากจะให้หลวงพ่อโตเก่าเราก็บอกได้ว่าก็ไม่เป็นไรก็หลวงพ่อหลวงพ่อโตบูรณะใหม่ไงแล้วก็ดีไซน์ใหม่ใส่หลังคาใหม่เพื่อให้คงทนถาวรมากขึ้น
หน้าตารูปลักษณ์ทั้งตัวองค์พระทั้งอาคารที่ครอบน่าจะมาพร้อมกัน
น่าจะมาพร้อมกัน
แล้วก็น่าจะมาในสมัยพระนารายณ์ที่เราเห็นตอนณขณะนี้เราเราไม่นับการบูรณะพระพักตร์นะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
แต่ถ้าจะมีเก่ากว่านั้นเหมือนในพงศาวดารอุปสม
ก็คือหลวงพ่อโต แต่หลวงพ่อโตแต่หลังคาแต่อาคารอาจจะไม่ได้เป็นอาคารนี้และขนาดหลวงพ่อโตอาจจะไม่ขนาดเท่านี้
คือก็หมายความว่าถ้าจะเราอยากให้เก่า
เพราะเป็นปูนปั้นไง
เราอยากให้เก่า
อืม
ย้อนไปถึงสมัยพระนเรศย้อนถอยไปถึงก่อนกรุงศรีอยุธยา
อืม อืม
หลวงพ่อโตอาจจะขนาดเล็กกว่านี้ แต่ก็มีอาคารครอบเพราะว่าปูนปั้นเราไม่ตั้งกลางแจ้งอยู่แล้ว
ถูกต้อง
โดนแดดโดนน้ำระเบิดได้เลยนะฮะอ่ามัน
แล้วหลวงพ่อโตก็ไม่ใช่หมายความว่าพระศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่หมายถึงพูดถึงขนาด ว่าว่าโตแล้วใหญ่กว่าจะศักดิ์สิทธิ์กว่าองค์เล็กก็ดูได้ตัวอย่างวัดพระแก้ว
อืม อ่า
องค์เล็กก็ศักดิ์สิทธิ์กว่าไหมอะไรเงี้ยคือคือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่ออยู่ที่ความศรัทธาของสาธุชน
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่จึงเชื่อว่าเมื่อท่านเป็นปูนปั้นไงเราต้องกลับไปที่ทฤษฎีปูนปั้นเมื่อท่านเป็นปูนปั้นเนี่ยวันหนึ่งพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งอาจจะมีอำนาจมากขึ้น ท่านก็เลยบอกว่าองค์เล็กเกินไป
อืม
ก็พอกให้ใหญ่ขึ้น แต่พอกให้ใหญ่ขึ้นก็ต้องทำแกนใหม่ไหม
อืม
พูดง่ายๆก็คือก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ แล้วก็เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นดีไซน์ภายในให้ดูโอโถงงดงาม พี่เชื่อว่าสมัยอยุธยาภาพของหลวงพ่อโตภายในนั้นเนี่ยสวยกว่าทุกวันนี้เพราะทุกวันนี้คือผลงานการบูรณะใหม่
อืม อืม ทีนี้กลับไปที่เอกสารชาร์ลเดอคูดที่พูดถึงวัดและก็พระในตำแหน่งที่มันเป็นวัดพนัญเชิงปัจจุบันเนี่ยก็แสดงว่ามันมีจริง
ถ้าถ้าอันนี้คือเราเอ่อเราอะไรนะอนุมานว่า ตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมืองนอกเกาะเมืองเนี่ยมีพระพุทธรูปองค์โตในวัดนี้ที่เอาศพไปทำพิธี
ใต้
เอาศพช้างไปทำพิธี มันก็หาไม่ได้หรอกว่าองค์โตมันก็ต้องเป็นอันนี้แต่องค์โตอย่างที่โตแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ่า อาจจะองค์โตแต่เป็นองค์เก่าก็ได้อ่า
ใช่ใช่ทีนี้แผนที่ที่เก่ากว่าสมัยพระนารายณ์ระบุไหมไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วแผนที่ที่ให้เห็นภาพของลายเส้นเลยนะว่าเป็นหลังคาวัดหลังคาหลวงพ่อโตเลยก็คือแผนที่ของหมอแกมเฟอร์
อืม
หมอแกมเฟอร์เนี่ยวาดเป็นอาคารทุกวันนี้เลยแล้วก็แผนที่ของนาย แฟรงค์คอยวาเลนไทน์
อืมอืมอืม
สมัยพระเจ้าไทสะก็เห็นเป็นอาคารแบบอย่างทุกวันนี้เลย
อ่า
คือเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อแบบวิทยาศาสตร์แม้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นอาจจะเกิดจากแค่แผนที่ แผนที่เก่าสุดที่มีที่กล่าวถึงวัดพนัญเชิงคือ
หมอแกมเฟอร์
สมัยพระนารายณ์
หมอแกมเฟอร์ก็คือเข้ามาต้นพระเพทราชานะซึ่งก็โอเคแหละ
ก็คือ ใช่
มันก็น่าจะสร้างในสมัยพระนารายณ์เพราะเข้ามาน่าจะปีที่สองของพระเพทราชานะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ย จริงๆผมอยากแนะนำให้กับคนนำทัวร์
อืม
ได้ได้พิจารณาศึกษาจากจากสิ่งที่อาจารย์เทพมนตรีได้ได้พูดถึงในประเด็นนี้เกี่ยวกับวัดพนัญเชิงในฐานะที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
อ่า
ของการท่องเที่ยวอยุธยาซึ่งผม
อืมอืม
ทัวร์ทุกคณะมาก็ต้องมาไหว้พระ
มองว่าไม่ว่าทั้งเป็นทั้งคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ย
อ่า
ครับ
เมื่อมาถึงแล้วการอธิบายซึ่งผมก็ยังเห็นว่าแม้แต่หลักสูตรอบรมมัคคุเทศก์ก็ยังคงอ้างอิงพงศาวดารเหนือว่าในเรื่องของเจ้าชายสายน้ำผึ้งว่าถึงเรื่องของการกำหนดอายุว่าหก
อืม
อืม
ร้อยกว่าปี
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ผมมองว่ามันขาดมิติแล้วมันมันอธิบายต่อไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องมีตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากหรือแม้แต่ลักษณะขององค์พระพระพักตร์ก็กลายเป็นต้นแบบของ
ศิลปะอู่ทอง
ของวัฒวิของของอู่ทองของเผลอๆมีใครหลายหลายๆคนอธิบายว่าเป็นต้นแบบของวัดธรรมิกราชด้วยซ้ำ
<laughs>
ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับ แกตีความว่าศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนั้นน่ะ น่าจะเป็นคติแบบจีนที่การสร้าง รูปเคารพ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อการเดินเรือ